พระนางช่องวันยิ่งคบหน้ายิ่งเหมือนกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งยังคงความหวานมั่นคงอย่างเสมอต้นเสมอปลายสำหรับคู่รักแห่งปีของช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองอย่างเจษเจษฎ์พิพัฒ กับวิววรรณรทนั่นเองที่ตอนนี้คบหาดูใจกันจะเข้าปีที่สี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว รักหวานชื่นมีโมเมนต์ออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดเวลา และยังยืนยันว่ายังไม่พร้อมที่จะแต่งตอนนี้ก็อยากดูแลกันไป เพราะเรื่องนี้ชีวิตคู่ต้องคิดกันยาวๆ และก็มีคุยคุยกันบ้างอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดคู่รักอย่างเจษวิวได้ควงแขนกันไปเดท เติมความหวานพร้อมกับแชร์ภาพโมเมนต์กันสองต่อสองตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่ยังรักกันดีไม่มีการหมดโปร ซึ่งขณะเดียวกันแฟนๆหลายคนก็ต่างทักกันเสียงเดียวว่าคู่นี้นับวันยิ่งหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกที แถมหลายคนก็เฝ้ารอลุ้นข่าวดีของทั้งคู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม